ไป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  ตายหนึ่ง
แปดสอง
โอ้โหแตกสามสวย
โอ้โห
สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์ tosahardcore นะฮะคลิปนี้นะฮะก็กลับมาเล่น Battlefield อีกนะครับผมกำลังติดเลยนะฮะ Battlefield V นะครับช่วงนี้ก็พยายามเก็บเลเวลนะฮะในเอ่อตำแหน่ง Assault Rifle นะครับเพื่อที่จะให้ได้ปืน เอส ที จี นะครับผมอยากได้มากๆเลยนะครับตอนนี้ก็พยายามฝึกเล่นในเอ่อให้เป็นหน่วยจู่โจมนะฮะพยายามเข้าชิดนะครับแล้วก็เอ่อเป็นแนวหน้าให้เพื่อนๆนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเล่นถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะผมมือใหม่มากๆสำหรับ Battlefield V นะฮะแต่ก็รู้สึกว่าสนุกมากๆนะครับเป็นเหมือนแบบสมรภูมิจริงๆนะฮะไปกับเพื่อนไม่กี่คนนะครับพยายามทำให้ชนะนะฮะแต่ก็การที่จะได้ชัยชนะนี่ก็ต้องมีทีมเวิร์กพอสมควรเลยนะฮะรู้สึกมันมากๆนะครับติดนะฮะเดี๋ยวก็อัพเรื่อยๆนะฮะสำหรับ Battlefield V นะฮะโอเคผมเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับผมทักทายกันได้นะครับใครชอบนะฮะอย่าลืมกดสมัครสมาชิกนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนนะฮะแล้วก็เข้าถึง Facebook ส่วนตัวของผมได้เลยนะครับแล้วก็พูดคุยทักทายใกล้ชิดกันมากขึ้นนะฮะฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมหนึ่งคลิกของคุณนะฮะไม่เสียอะไรเลยนะฮะมีความหมายกับผมมากๆนะครับ ไปดูคลิปกันเลยดีกว่า ไปไปไป
ได้ของทีของที
ไอ้นี่เราฝ่ายอะไรคุณโตฝ่ายกันเหรอ ไปไปไปด้วยไปด้วยไปด้วย
รถรถ ไปไปไว้หลัง
เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน ซ้าย
เยอะนะเยอะเยอะเยอะ
สายแตกหนึ่งสายแตกหนึ่ง
ไป มีคนเข้าพอย
ไป มีคนหนึ่ง สวยตายหนึ่งโอ้ย เอาก่อนเอาก่อน เดี๋ยวละ ตาย
มีสนายยิงแบงค์ระวังมีคนเข้ามา
โอเค เจอละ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  อืมยากนะเพื่อน เฮ้ย โอ้โหข้างบ้านข้างบ้าน เวนเอ้ย
กดเกิดกดเกิดเลย
โอเคเพื่อนอยู่นอกมีคนนึงเดี๋ยวผมเกิดข้างนอกเข้าไปช่วย ผมเห็นข้าศึกวิ่งผ่านหลายคนเลย
อ่า เกิดเยอะเลย
มาอะไรมาอะไรเพื่อนอยู่ข้างนอกเยอะ นี่นะ ตาย อีกลูกไหมนี่นะ โอเคลูกนี้ไม่โดนระเบิดหลักดังเฮ้ย สวนหันสวนหันสวน
สวยสวยสวย
เข้าหน้าเข้าหน้าเข้าหน้า โอ้ยหลังยิงโอ้โห เราต้องเอาบีให้ได้
เฮ้ยเอฟโดนยึดแบบ
อืม
เอานี่แหละเอาดีให้ได้
เอาบีให้ได้ จะวัดเหรอ เคลียร์ไปอีกหนึ่งตัว ไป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  รีบเข้าบ้านเร็วมันอยู่บนเขา
เฮ้ยในบ้านในบ้านในบ้าน
น้ำมันตายน้ำมันตายผมมาแล้ว ลุกขึ้นมา เจอแล้วเจอแล้ว นี่แน่ตายไปดิ
เฮียเอาเฮียอะไรยิงเนี่ย
เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้ว มาข้างบ้าน
แรงระเบิดระเบิด
ตายสองตายสอง อีกคนนึงมาอีกคนนึงมา
ตายสองตายสอง
โอ้ยโหสายสายเปิดอ่ะ
โอ้โหเฮีย
อืม
วางไปขึ้นไปเฮดช็อตไงเฮียเจ็กเจ็ก
แตกหนึ่ง โอ้ยเพียบเลยว่ะ
ผมจะไปที่มึงลอง
ขวาตายไหม เอ้ยขวาตาย โอเคเจ็บเจ็บเจ็บหลายคนเจ็บหลายคน ดันได้อยู่ สวย อยู่บ้านเหลืองอยู่บ้านเหลืองบ้านมาร์กเหลือง
ข้างในมีข้างในมี
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง แตกสองแตกสองโอ้ยโดนรถถังโอ้โห หลังก็จุยเลยอ่ะ เอาแล้ว เราจะตึงไว้ใช่ไหม เวรกรรมเอ้ยเวรกรรม นี่นะฮะ ตายไปสิน้อง รีก่อนรีเลือดก่อนรีเลือดก่อนกระสุนหมด ไม่มีกล่องพยาบาลฮะอ๋อมีข้างหลังเคย โอ้โหโดนหัวสวย ไปไปไป มีคนจะบุกขวาเข้ามา บุกเข้าไปแล้ว หลังมาโอ้โหประตูหลัง เหมือนรถถังอยู่บนหัวผมว่ะ อืมเต็มเต็มหนึ่งเม็ด สองเม็ด เอ้ยอะไร กระสุนหมดพอดี มีคนมาบนหัว อยู่เยียเลย เฮ้ยเพียบเลย สวย หมอเหรอตายสวย โอเคหมดตัวนี้หมด โอเคหลังตาย เรากันได้เรากันได้ ตายไหมตายโอเค นี่แน่ บ้าเอ้ยขับรถมาอย่างงี้ เฮ้ยหลังมา เก็บขอเก็บสองเลยแล้วกันลุกขึ้นมา วู้ฮู้สองศพไปเด้ มาเด้ได้อีกหนึ่งโว้ยสะใจมาก เวรกรรมเอ้ย โอ้ยโอ้โหเสียของหมด เฮ้ย reload ก่อน เอาระเบิดไปกินแล้วกัน เหมือนมีคนวิ่งแถวนี้เลย นอนทำอะไรครับ อู้เหรอ โอเคตายหมด ขวาล่างอะไรกันมา อุ้ย โดนที่อื่นยิงมา reload ก่อน แตกหนึ่ง เวนเลยประตูหน้านี่ว่ะ ข้างนอกไม่ได้ sniper อยู่เฮ้ย เกือบตาย กลับเข้าไปกลับเข้าไป เรายังพาอุ้ยรถผ่านหน้า เต็มเต็มหน้าไปดิ เออกระจุยไป ทำอะไรแถวนี้ ทำอะไรกันเยอะแยะมาพอมาแล้วลูก ไปให้หมด มาสิวะอุ้ยโหหลังอะไรวะ sniper นอนยิงไกลๆโอเค อืมตายไปดิ
หรือเปล่า
มีสปอตไหม
ตายสอง ไม่มีครับ
อืมเดี๋ยวผมเคลียร์หน้าค่ายเอง
ตายสาม
ตาย วอลแบง
ตายสี่
อืม ตายไป ตาย ระเบิดไปกิน
ตาย
โอเค ยิงไปสี่สิบเจ็ดตัวแล้วสิบสี่โอ้ไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย tosa อันน่ะบอกแล้วว่าเราต้อง เอ็ม วี พี
ดิสคอร์ด
สวยครับสวยครับ
ต้องมาแล้ว
ไปเกิดไหนดีนะ
ไอ้ที่มาอีกละ
โอ้ย คนหนึ่ง สวยได้สองแล้ว อืมมันชุบเพื่อน โอ้โหขวาเข้ามา อืมไม่ตาย ตายพี่คนหนึ่ง เรียบร้อยไปหนึ่ง โอเคตรงนี้เราน่าจะเคลียร์อยู่สี่
บ้านนะครับ
โอเคเก็บอีกหนึ่งโอ๊ย เฮ้ยผมรอดอยู่ผมยังรอดอยู่ แต่อีกหนึ่ง รถถัง โอเคระเบิดระเบิดแล้วพังแล้ว อืมมาดิ พังเหลืองเพียบเลย โอเคตาย เจอแล้ว แตกหนึ่งแตกสอง เฮ้ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไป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  ตายอีกหนึ่ง
ตายสอง
โอ้โหแตกสามสวย
โอ้โห ตี้
เรียบร้อยแตกสี่ ไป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  แตกห้ากระสุนจะหมดแล้ว
วาง recon แล้วข้างหลัง
กระสุนจะหมดต้องเก็บกระสุนก่อน
recon แฟร์แฟร์ให้ละ
โอเค
เอ้ยหลังเข้าหลังหลังยิงหลังยิง
เอาเถอะนะกระสุนหมด เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เจ็บเจ็บ นู่น เออตายอีกที
ตาย
สวยเข้าหลัง แตกหนึ่ง
เดี๋ยวตัวนึงเดี๋ยวตัว
ทันไหมทันไหม reload อยู่ reload อยู่
เจ็บเจ็บ มันโยนระเบิดนะลบลบ
ติด smoke ว่ะ หลบแล้วลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ลบลบลบถอยมากันถอยมากัน
อืมสวนเจอกูสวน เฮ้ยมาไงวะ มังเหลืองมังเหลือง
Danger! Over there!
โอเคแตก
ข้างหน้าข้างหน้ามีคนไหมบนหัวเลย สองตัว
ตาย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  มีคนหนึ่งมีคนหนึ่งมีคนหนึ่ง โอ๊ย หืม
ดีเลย
ที่ผ่านแล้วผมเกิดบีไปแล้ว แตกอีกหนึ่ง อ๋อ อ๋อมีอีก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 โต๊ะ อู้ยรอด
โทษโทษโทษไม่
ยาผมหมด
ตายกู
ตายหนึ่ง
ข้างหน้ามีคุณแม่งโอ้ผมโดนรถถังยิง
โอ๊ยโอ้โหโดนหลังยิงกัน
แล้ว
มีคนวิ่งหลุดรอดไปได้ นี่นะ เฮ้ยมาชิด
ก่อนไหนข้างหน้าคุณแม่มีตัวนึง
อืมตาย
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
ซีซี ซีได้ไหม อืมนอนเนียนเลยนะ
อยู่ข้างล่างว่ะ
โอ้ย โอ้ยโดนโดนเครื่องบินยิง บุกได้แล้ว ทำอะไรอยู่จ๊ะเฮ้ย หลังยิงมา
ได้ได้ได้อ่ะยอมเปิดละ
โอเคโห สามสิบเอ็ดคิวที่หนึ่งเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นสิบสาม
มามามา